ปลาไผ่เนาะ โอ้ ปลาไผ่มันก็เฮ็ดอันเป็นคลองงามเด้ ไม่เป็นถนนบ่
มันไหลออกจากห้องน้ำ
โอ้ จะแซ่บเลย น้ำของน้ำ
โอ้ย เจ้าเก็บเอาเบิดแล้ว
ใส่ผักหวาน
นี่
อิ่มอยู่
โอ้
เกลี้ยงต้นเลยผมนะ
อิ่ม อิ่ม อิ่มพุ่น หลายอยู่ได้หลายอยู่
หลาย หลาย หลาย
กินข้าวเด้อ
มา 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 กินข้าว กินข้าว
รสชาติ
ข้าวก็แกงผักหวาน
ครับผม สืบเนื่องจากคลิปที่แล้ว นั่งว่าสิกลับบ้าน เพิ่นว่าไก่มีผักหวานว่าซั่นเด้ เดี๋ยวพาแม่ไปเก็บ เพิ่นพาแม่ แม่เพิ่นสิพาไปเก็บผักหวาน อันนี้ผักที่เพิ่นปลูกไว้ โอ้ งามเด้อ บ่ทันได้ฮอดผักหวานอยู่
อีหยังนี่
อันนี้ข้าวตองแม่นบ่
บ่ แม่บ่ฮู้ โอ้ย ยังไงบ่
โอ้ นี่เพิ่นบ่หดน้ำบ่ หรือมันฮ้อนโพด
มันฮ้อน มันฮ้อน เบิ่ง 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 เบิ่งกะหล่ำ
กะหล่ำ
กะหล่ำกำลังขึ้น โอ้โห พี่ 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 พี่
โอ้ ยังไงกะหล่ำ
ไป ไปเก็บผักหวาน เอาถุงมาเดี๋ยวมา เอาถุงมาให้นำนี่เด้อ ถุง
แม่ในป่าพุ่นบ่ ป่าไผ่พุ่นบ่ โอ้ ป่าไผ่มันคือเฮ็ดอันเป็นคลองงามเด้ ไม่เป็นถนนบ่
แล้วมันสูงสิเพิ่นร่อง
อ๋อ โอ้ คือบุป่าพาดงในป่าไผ่
น้ำมันไหลออกจากห้องน้ำ
อันนี้มันเกิดเองบ่
มันเกิดเอง
โอ้ งามแท้
มันไหลออกจากห้องน้ำ
โอ้ จะแซ่บเลย น้ำของน้ำ
ใส่
ไป ป่าผักหวานที่ในป่าไผ่
เอา ป่าไผ่เพิ่นมาปลูกใส่ต้นผักหวาน ป่าผักหวาน โอ้ย เจ้าเก็บเอาเบิดแล้ว
ใส่ผักหวาน
นี่
โอ้ คือผักหวาน
นี่ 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 แก่แล้ว
โอ้
นี่
มางามหน่อย
นี่เอา
มาบ่ทันเขาเจ้าบ่ มาบ่ทัน โอ้ย หลายอยู่ หลายอยู่สิ โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่สินะ หลายอยู่ หลายอยู่ มีต้นเดียวนี่บ่
มีต้นเดียว
โอ้ ก็เป็นป่า พอแล้ว มันก็หายากเนาะ เอาไปปลูกบ้าน
ปลูกจังได๋
ตอนเอา
เออ มาตอน
นี่ตอนนี้ ตอนตรงนี้ ตอนตรงนี้ งานนี้ งานนี้ก็ตอนได้ งานนี้
ตอนได้ยามนี้บ่
ยามนี้ ยามนี้ ตอนยามนี้ ตอนหน้าฮ้อน ตอนหน้าฝนบ่ได้ มันเน่า ฮากมันบ่ออก
สิแกงเลย นี่เสียง นี่ก็อ่อนอยู่นี่นี่ก็อ่อน
ให้เด็กกันเอาไว้จ้ะ บรรยากาศ เอิ้นยังโคกว่ะโคก ติดบ้าน ติดบ้าน น่าอะไรนี่อันนี้ตะแบง
มีเท่านี้แหละ
อ๋อมือหมุน
มีซ้ำนี่แหละ ต้นอยู่หน้าเฮากัน
มีต้นเดียว
ต้นซ้ำนี่แหละหน้าเฮา
นี่มันสิมีหลาย แต่ก็หลายอยู่เด้พุ่นน่ะเฮีย โอ้งามอยู่งามอยู่ถ้าหดน้ำดีๆมันก็ติด งามอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยเห็นแล้ว ขี่ซุ่มนี่เขาเจ้าเก็บ
โอ้เก็บเบิดมือพุ่นละต้นทำนี่ก็ได้
ไปเก็บบ่เนื้อแล้วเก็บซ่า
ซ่า
เพิ่นไหนเขาจะเอาเก็บซ้ำนี่ล่ะไปแกง
แกงพ่อยังเบี้ยวว่าโอ้ยมันแกงอันนั้นโพด
แกง
เปียโพดว่าซั่นโลนออกเบิดว่าซั่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮามาเก็บผักหวาน
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป
พี่น้องฟังค่ะ
มาลักผักหวาน
อะไรล่ะคะ
วันได้ลักคอเดียว
โอ้ตอนนี้ตรงนั้นเป็น
บ่ได้ลักเด้อเจ้าของเพิ่นบอกว่าเอาอยู่
เปิดปลามีต้นเดียว
ผักหวานเบิดป่าต้นโบราณโบราณ อยู่ในสวนอยู่ในสวน
ต้นใหญ่ด้วยของโคตรมา
เพิ่นติดป้ายไว้ห้ามเด็ดว่าซั่นเฮาก็เลยหลีออก
คุณนะ ต้นใหญ่ดิ มันจะใหญ่กว่าสองต้น
ไปเยอะนะ
ว่า
เพิ่นติดป้ายว่าห้ามเด็ดเฮาเลยหลีออก
นี่ครับ ต้นใหญ่ แห้งแห้งแห้ง เดี๋ยวเอาไปแกงมาแรงบ่
แกงมื้อแลง
แกงใส่ไข่มดแดงก็ไปซื้อไข่มดแดง
ไปหาซื้อไข่มดแดงมาแกงใส่
ไข่มดแดงก็หายากเนี่ย แห้ง
โอ้เพิ่นว่าหลีเอาดิ
อ๋อมีบ่มดแดงทั้งนี่
จักแล้วเฮาบ่ได้ไปถาม
เอาแง่ตรงแง่ไข่มดแดงบ่นี่ตัวนั้น
เฮาต้องกินเทื่อละหลาย เฮาบ่ต้องกินให้มันอิ่มเฮากินให้มันแบบบ่อิ่มมันจั่งแบบ
หาแง่ไข่มดแดงอยู่
ไอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวจะอ่อน
กินแบบบ่อิ่มนะ
มื้อแลงจะไปซ้อมเต้นอีก
แล้วนะครับแต่ต้นเดียวเอามาเบิ่งโซ่มาดู
เก็บเอาทั้งอ่อนเก็บเอาทั้งแก่นะพี่น้อง
ต้นน้อยๆด้วยนี่
พุ่นน่ะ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 
หลายอยู่เด้นี่อิ่มอยู่เด้ คุณนะ
พุ่นน่ะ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 
อิ่มอยู่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ
เกลี้ยง้ต้นเลยผมนะ
อิ่มอิ่มอิ่มพุ่น
ต้น
หลายอยู่ได้หลายอยู่
หลายหลายหลาย
สิแกงไว้เฮา
เรียบร้อยเดี๋ยวถาเบื้องตอนแกงอีกเที่ยนึงนะครับผม ครับผม
ไว้นะมี
นี่
ไข่ไข่กับเด็กอ่ะมือของใหม่
ฮะ นี่ของใหม่
เงินบ่แม่ ฮะ
นี่ครับไอ้ผักหวานที่เขาเก็บมา วางเว้น
อินเทอร์เน็ต
เดี๋ยวมาแกง
สวัสดีค่ะกำลังจะแกงผักหวานจ้า
นี่แม่ครัวครับนี่ ไข่มดแดงครับแกงใส่ไข่มดแดง เขาเพิ่งไปเก็บมา โอ้หลายด้วยเหรอ
แต่มีมันมีข้อเอาเรื่องแบบพระเอกมี
หนึ่งเขานั่งหนึ่งเขาครับ
มี
นี่ครับทีมงานรอกิน นี่
เพราะว่าลูกเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่กินนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีเด้
สวัสดีจ้าเด้อ
สดกินอย่างเดียว มีมารยาทในการกิน
น้องไก่ น้องไก่คิดบอกไงเลย
โอ้ไก่ชิมว่าไง โอ้แกงผักหวานนี่กินน้องไก่อยู่ รอสักครู่แม่ครัวกำลัง เตรียมเครื่องปรุง
ใส่ผงนัวก่อน
ใส่ผงนัวไอ้ต้มน้ำ น้ำเดือด
น้ำมาให้เดือดใส่มาให้ได้
โอ้เดือดตึ๊บ
ตึ๊บ ตึ๊บเอาให้มันเดือดก่อนหาผักอีตูก่อน
อย่าว่าของเตะโทรมา
ใส่ยัง
ใส่ปลาร้า
เติมลงไปเติมทับพี่ ใส่ลงไป จวกโอ้น้ำเดือดละน้ำเดือดละ อันนี้ยังไง
ผักอีตู
ผักอีตู เติมเกลือลงไปชั่ว ใส่ได้ป่ะ ใส่ผักหวานลงไป
เดือดแล้วเนาะ
น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับผักหวาน นี่ โอ้เน้นๆเน้นๆตัวน้อยๆนี่ เน้นๆเน้นๆแล้วก็ นัวๆลงไป
เดี๋ยวให้มันเดือดอีกค่อยใส่ไข่มดแดง
น้ำเดือดแล้ววะ
เดือดแล้ว
ต่อไปโอ้เดือดปุดๆแล้วครับเดี๋ยวเราก็ใส่ไข่มดแดงลงไป
ใส่ไข่มดแดงลงไปเลยครับ ใส่ไข่มดแดงลงไปเลย
คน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  หอมแล้วหอมแล้ว
ตามผักอีตู ผักอีตูลงไป
แล้วก็
เดี๋ยวรอให้มันร้อนนิดนึง
ปิดฝาไปเลยรอไป นะสุกแล้วป่ะ
สุกแล้วจ้าสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว
สี ได้
สุกแล้วสุกแล้วผลผลผลไข่มดแดง นะโอ้
ว้าว
ไข่มดแดงเน้นๆ
โอ้ยตักบ่ได้ตักบ่ได้
เทลง
ตักบ่ได้ตักบ่ได้
ลงไปเลย
เทเลย เทเลยเทเลยเทเลย เอาไม่ได้ใส่เข่าอยู่
เสร็จแล้วครับ เด้อกินข้าววันนี้นี่
เลยจ้ากินข้าวเด้อ
มามามา กินข้าวกินข้าว
กินข้าวก็แกงผักหวาน
แซ่บเด้อ
รสชาติอร่อยอร่อย
อร่อยดี โอ้ฮ้อน
ลุ่มไปใส่ โอ้ไม่น่าจำเนาะ ไข่มดแดงกับเบิดแล้ว
แกงผักหวานกับเบิดแล้วแต่บันไดกับเบิดแล้ว แซ่บครับภารกิจสำเร็จลุล่วง ถือว่าแซ่บ ผมก็อยากกิน
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วจ้า ไปจ้า
ซ้ำนี่วะ
อ่า
ครับผม พอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ